สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำสกุชชี่กันอีกน้องน่ารักมากเลย นี่ใส่หมวกหมีนะทุกคน <laughs> นั่นก็คือ
Wow.
Baby Three นั่นเองนะคะ เป็นกล่องจุ่มกล่องสุ่มนะคะสำหรับใครที่มีน้องตัวจริงแล้วก็มาคอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ วิธีการทำจะเป็นยังไงบ้างขอคนละหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราเอาฟองน้ำมาตัดครึ่งไปเลยทุกคนแล้วก็เอาแบบมาลอกลายนะคะ มันจะได้ง่ายแล้วแถม Papapha ยังตัดฟองน้ำส่วนที่ไม่ต้องการออกด้วย เพราะมันหนาเกิน เวลาเราแทงทะลุมันไม่ทะลุอีกฝั่ง ทุกคนนึกออกไหมมันก็กลายเป็นภาระแล้วก็บูดบูดเบี้ยวเบี้ยวไปเลย Papapha ก็เลยใช้คัตเตอร์กรีดออกไปเลยจ้า แล้วเราก็ตัดให้ slope ขึ้นตรงหน้าให้มันกลมๆ ด้านบนไม่ต้อง slope มากก็ไม่เป็นไรค่ะ ตัดแค่นี้เองง่าย ๆ อันนี้คือได้แล้วนะเสร็จแล้วเนี่ยเห็นไหมตัดไปเรื่อยๆ เราก็จะใช้กาว TOA เท่านั้นเนาะกับสีอะคริลิกนะคะ ใช้กาวใสไม่ได้เนาะผสมกัน แล้วก็มาทาให้รอบๆ ทาประมาณ 2-3 รอบเนี่ย เราต้อง test นะ ว่ามัน slow หรือยังก่อนที่เราจะลงสีนะทุกคน ถ้าเราจะรู้ว่า เอ๊ะ2รอบหรือ 3 รอบแล้วพี่พา เราก็ต้อง test ก่อน ต่อไปเราก็จะตัดแบบเลยทุกคน เพื่อจะมาลอกเอาด้านหน้า มันจะได้ไม่พลาด บางทีมือเราไม่เป๊ะนึกออกไหมแบบว่าหน้ามันไม่โอเคเนี่ย Papapha ทำหลายรอบก็ต้องตัดแบบออกมาแล้วก็วัดเลยเนาะ แล้วก็ทำตามแบบไปเรื่อยๆเลยทุกคน ถ้าเราไม่พอใจเนี่ยอย่างตาเนี่ยมันเล็กไปนะ แล้ว Papapha ก็ไปลบแล้วทำใหม่ อันนี้คือน้องหมีน่ารักมากเลย แล้วก็ทำแบบตามรูปไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ถ้าอันไหนเราไม่พอใจเราก็ใช้สีเนื้อน่ะมากบเขา แล้วก็ทำใหม่ อันเนี้ยทุกคนมองดูเหมือนกับว่าตามันโอเคแล้วใช่ปะแต่ Papapha คิดว่ามันเล็กไป เพราะฉะนั้นก็เลยไปทำให้มันใหญ่ขึ้น เดี๋ยวจะตอนทาใต้ตาน่ารักดี แล้วก็มาขีดขีดลอกลายอีกทีนึง มันจะเป็นขีดตาข้างสีแดงข้างสีน้ำเงินข้างหนึ่งค่ะ เนี่ยขีดตรงนี้เห็นไหมตาใหญ่ขึ้นแล้วมันน่ารักมากเลยทุกคนเสร็จแล้วอะ
เป็นยังไงบ้างทุกคนวิธีทำสุดแสนจะง่ายใช่ไหมนี่ จริงๆน่าจะเข้าไปอีกหน่อยนะมันอาจจะเหมือน แต่ก็เขาก็เป็นอย่างเงี้ยทรงเขาเป็นคล้ายๆแบบนี้นะถ้ายังไงเรามาเริ่มบีบกันเลย บีบนี่นุ่ม slow มากทุกคน น่ารักอะ น้องน่ารักมากเลยวิ slow ประมาณนี้กำลังดี อันนี้นี่รอยเจาะนะ เจาะเมื่อกี้นี้ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ slow ไปทุกคน ก็อาจจะต้องใช้การเจาะนิดนึง ต้องรูใหญ่หน่อยอะ <laughs> เพราะว่า Papapha ทำ แบบ แน่นมาก หนามาก ลงสีแบบสุดๆไปเลยนะคะ อยากให้ทำตัวน้องอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้นะ Papapha จะออกคลิปทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยกลับมาทำคลิปแล้วนะ ถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ